ตัวเลขเงินเฟ้อของเกาหลีใต้พุ่งทะลุ 3% ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 นะคะทำให้มีการคาดการณ์นะคะว่าทางธนาคารกลางของเกาหลีใต้อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อค่ะ สำนักงานสถิติเกาหลีใต้เปิดเผยอัตราเงินเฟ้อของเกาหลีใต้พุ่งขึ้นสู่ระดับ 3% เป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกันในเดือนตุลาคม เนื่องจากราคาสินค้าเกษตรและพลังงานสูงขึ้นนะคะ ทั้งดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งเป็นมาตรวัดการใช้จ่ายของผู้บริโภคในด้านเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นมา 3.8% ในเดือนตุลาคม เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะ ซึ่งมากกว่าเดือนกันยายนที่มีการขยายตัวอยู่ที่ราวๆประมาณ 3.7% และมากกว่าที่นักวิเคราะห์ได้มีการคาดการไว้ที่ระดับ 3.6% ส่วนดัชนี CPI ดีดตัวขึ้นมาเหนือแตะระดับ 3% ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 เป็นการบ่งชี้นะคะว่าเงินเฟ้อของเกาหลีใต้ดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรง และอาจจะเป็นปัจจัยกดดันทำให้ทางธนาคารกลางของเกาหลีใต้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนดัชนี CPI พื้นฐานซึ่งไม่รวมราคาอาหารและพลังงานที่ผันผวนเพิ่มขึ้น 3.6% ในเดือนตุลาคม เมื่อเทียบเป็นรายปีนะคะ และชะลอตัวลงจากเดือนกันยายนที่เพิ่มขึ้น 3.8% โดยราคาสินค้าที่เป็นสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันถึง 144 รายการ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยนั้นเพิ่มขึ้นถึง 4.6% ในเดือนตุลาคมค่ะ และเป็นตัวเลขที่สูงกว่าเดือนกันยายนที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ 4.4% ค่ะ